แนะนำ ห้า แท็บเล็ตขนาดเล็กน้ำหนักเบาราคาถูกและใช้งานสะดวกในราคา สองพัน ถึง ห้าพัน บาท ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ แท็บเล็ตขนาดเล็กรุ่นแรกหรือว่าอันดับที่หนึ่งของวันนี้จะเป็น realme Pad Mini จุดเด่นก็คือหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู Unisoc ที หกหนึ่งหก เริ่มต้นด้วย แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน มีลำโพงคู่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ โดยจะมีทั้งรุ่น Wi-Fi และรุ่น สี่จี แบต หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ เริ่มต้นด้วยราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้ความจำเยอะขึ้น แรมเยอะขึ้น ก็จะมีราคาสูงขึ้นกว่าเดิม ถ้าต้องการแท็บเล็ตขนาดเล็กดีไซน์สวยน้ำหนักเบาพกพาสะดวก แต่มีสเปคภายในค่อนข้างดีใช้งานลื่นลำโพงดัง และงานประกอบค่อนข้างเนี้ยบก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย อันดับที่สองจะเป็น Samsung Galaxy Tab เอ เจ็ด Lite จุดเด่นก็คือจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู MediaTek Helio พี สองสอง ที RAM สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้าน รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีทั้งรุ่น Wi-Fi และมีรุ่น สี่จี มีลำโพงคู่ แบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ราคาเริ่มต้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าอยากได้แท็บเล็ตแบรนด์ดัง อยากได้แท็บเล็ต Samsung ไม่ชอบแท็บเล็ตจอใหญ่ เน้นความเบา เน้นความบาง เน้นการพกพาสะดวกและราคาถูก ไม่ได้เน้นสเปคแรงอะไรมากมาย ไม่ได้เน้นการเล่นเกม เน้นการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ อันดับที่สาม Lenovo Tab เอ็ม แปด สาม อาร์ ดี Gen จุดเด่นก็คือจอ แปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู MediaTek Helio พี สองสอง ที แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก รองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไม่มีลำโพงคู่เหมือนรุ่นอื่น แบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว แต่จะมีราคาถูกมากๆแค่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น อาจจะไม่มีลำโพงคู่ไม่รองรับชาร์จเร็ว แต่ก็มีราคาถูกลง และที่ได้เปรียบรุ่นอื่นก็คือใส่ซิมการ์ดได้ในราคาไม่ถึง สี่พัน บาท รุ่นอื่น ถ้าอยากใส่ซิมการ์ดเพิ่ม ก็ต้องเพิ่มเงินไปเอารุ่นที่มีช่องใส่ซิมการ์ดสามารถใส่ซิมได้ ถ้าเน้นราคาถูกกว่ารุ่นอื่น อยากได้จอเล็กกว่าแต่ใส่ซิมได้รองรับ สี่จี มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป และไม่เน้นการเล่นเกมก็ไปซื้อได้เลย อันดับที่สี่ Teclast พี แปดศูนย์ ที จุดเด่นก็คือจอ แปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู จะเป็น Allwinner เอ หนึ่งสามสาม แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก กล้องหลัง สอง ล้าน กล้องหน้า ศูนย์จุดสาม ล้าน รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใส่ซิมไม่ได้ มีลำโพงตัวเดียว แบต สี่พัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับชาร์จเร็ว สเปคอาจจะต่ำกว่ารุ่นอื่น แต่มีราคาถูกลงเยอะมากๆ เหลือแค่ สองพั พันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท ถ้าชอบราคาถูกชอบจอเล็กน้ำหนักเบาพกพาง่าย แต่ก็ใช้งานทั่วไปได้เหมือนกัน รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ ถ้าเทียบกับ realme และ Samsung ก็จะมีขนาดหน้าจอเล็กลง แบตเตอรี่น้อยลง ใส่ซิมไม่ได้ มีลำโพงแค่ตัวเดียว มีราคาถูกกว่า แล้วก็มี ซี พี ยู ที่ไม่ได้แรงเท่า Samsung หรือว่า realme Pad Mini แต่จุดเด่นก็คือมีราคาถูกกว่าตามที่ได้บอกไปก็คือราคาถูกกว่าเป็นเท่าตัวเลย อันดับที่ ห้า หรือว่ารุ่นสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็น Blackview Tab หก จุดเด่นก็คือหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ซี พี ยู Unisoc ที สามหนึ่งศูนย์ แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก กล้องหลัง ห้า ล้าน กล้องหน้า สอง ล้าน ใส่ซิมได้รองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงคู่แบตเยอะถึง ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์แต่ไม่รองรับชาร์จเร็ว จะมีราคา สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท ถ้าชอบในการดีไซน์ หรืออยากได้แท็บเล็ตขนาดเล็กพกพาง่ายน้ำหนักเบา แต่ก็อยากได้แบตเยอะใส่ซิมได้ และมีสเปคเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป ไม่ได้เล่นเกมรุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ ขอย้ำจุดเด่นอีกทีก็แล้วกัน ราคาถูก แบตเยอะใส่ซิมได้ มีลำโพงคู่ และมีสเปคดีกว่าบางรุ่นในราคาเดียวกัน สำหรับ Samsung และ realme อาจจะมีราคาแพงหน่อย แต่หาซื้อง่ายกว่า มีศูนย์บริการเยอะ มีบริการหลังการขายที่ดี ในส่วนของ Teclast Blackview และ Lenovo อาจจะมีสเปคภายในดีกว่า มีสเปคที่คุ้มกว่า Samsung และ realme แต่หาซื้อยากกว่า มีขายแค่ตามออนไลน์ และเวลาเครื่องเสีย เวลาเครื่องพัง ก็หาที่ซ่อมยากมากๆเหมือนกัน ใครสนใจแท็บเล็ตราคาถูกรุ่นไหนก็ไปหาดูตามห้าง หรือว่าศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลย ถ้าตามห้างตามศูนย์บริการไม่มีขาย ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิป หรือว่าสั่งซื้อตามช้อปปิ้งออนไลน์ได้เหมือนกัน ผมไม่รับสปอนเซอร์จากใคร แต่เพื่อความสะดวกเพื่อความสบายและความปลอดภัยของคนดู ก็จะเอาลิงก์ที่เชื่อถือได้มาแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ถ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะดีใจมากๆเลย